มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านเบียร์วิภานันท์ค่ะพี่น้องได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องการลาลงเนาะพี่น้องเนาะนะคะเรียกได้ว่า FC แฟนคลับและท่านหลายคนก็คือสิพากันได้ทราบดีแล้วล่ะนะคะว่าสำหรับในตอนนี้ในฝั่งของทางด้านเบียร์วิภานันท์กับทางด้านอาจารย์บาทได้มีการขอยุติบทบาทเนาะพี่น้องเนาะลงอย่างชัดเจนแล้ววันเถาะเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องล่าสุดเมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมาในฝั่งของทางด้านเบียร์วิภานันท์เพิ่นก็ได้มีการออกมา เว้าในมุมมองของเพิ่นนะคะสาเหตุของการลาลงเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นว่า ก็มีที่มาที่ไปนะคะทุกเรื่องค่ะพี่น้องแอดมินได้เข้าไปฟังแล้วนะเพิ่นก็เฮ็ดคลิปลงในช่อง เหมือนจะเป็นช่องใหม่ของเพิ่นประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะแล้วช่องเก่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ลงบ่เฮ็ดนะคะในคลิปมีคำตอบเบิดซุอย่างค่ะพี่น้องทางนั้นเบียร์วิภานันท์เว้าออกมาอย่างชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพา FC แฟนคลับหลายคนไปเบิ่งคลิปนี้จักหน่อยสะก่อนละสิมาเว้ารายละเอียดให้ FC แฟนคลับหลายคนได้ฟังทีหลังแหน่เอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
มาแบบ ขึ้นมาอีก เพราะว่าคุยแล้วสำหรับหนูหนูคุยแล้วหนูก็คือจบสิไหมคะพี่น้องคือ คุยกันแล้วพร้อมปรับปรุงแล้วก็ทำงานต่อไม่มีอะไรสินะคะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มี ของความรู้สึกนึงก็เลย โอเค งั้นเราก็ ไปลาเถอะสินะที่แรกนั้น ไอ้บาท เราก็แบบ คิดหน่อยคิดใหญ่เด้อค่ะหนูก็เลยบอกแล้วว่าไอ้ ก็ทำงานของไอ้ปกตินั่นล่ะ หนูน่ะ จะไปงานด้วย หนูจะไปถ่ายคลิป หนูก็บอกแกอย่างนี้แกก็โอเคเดี๋ยวไอ้สิเฮ็ดงานเด้อหนู ถ่ายคลิปก็ได้บ่เป็นหยังเนาะเฮาเริ่มใหม่สิ พอเช้าของอีกวัน พอเช้าปุ๊บ อาจารย์อำนวยทักแชทมา ว่าเพิ่นขอยึดช่องเด้อสิ ก็โอเคค่ะ ก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไร ก็ เลยบอกไอ้พาดว่า ไอ้หนูบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วเด้อก็คือเพิ่นยึดช่องแล้วไอ้สิเอาจั่งใดจั่งซี้นะ ก็คุยกันปรึกษากันค่ะพี่น้องกันว่า เนี่ยในเมื่อเรื่องมันออกไปแล้วจั่งซี้เนาะ FC เพิ่นก็ด่าหนูหลายก็น้อมรับค่ะ ทุกคนว่ามันไม่เหมาะสม แล้วก็ มันอาจจะเป็นความผิดของหนูส่วนหนึ่ง เพิ่นบอกว่าถ้ารู้สึกผิดก็ ถ้าหนูเคยว่าอย่างนั้นตอนที่คุยกันแกบอกว่า ถ้าหนูคิดว่าหนูถูกอะไรเงี้ยก็ให้หนูเก็บของกลับบ้าน หนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูถูกนะทุกคนหนูรู้สึกผิดจริงๆแต่ว่าหนูก็อยากให้มันจบด้วยดี ก็เลยเอาขันห้าแล้วก็เอาอันนี้ไป แต่ว่าแกไม่ลงมา แกไม่ลงมาแบบ แกตื่นแล้วนะทุกคนแต่ว่าแกไม่ลงมาหนูก็ทักหาแกแต่แกก็ไม่ตอบไม่อะไรหนูก็เลยโอเค ไหนๆหนูก็มาแล้วนะคะแต่ตอนนี้มันแบบบอกไอ้บัตรว่าจังได๋เฮาก็มาแล้วอ้าย เพิ่นคือสิเบิ่งกล้องวงจรอยู่ดอก หนูก็เลยเอา ขันห้าแล้วก็เอากระเช้านะคะไหว้หน้าประตูเลยค่ะพี่น้อง นะคะ แล้วก็บอกกล่าวไปเพราะว่ากล้องวงจรปิดแกมันได้ยินเสียงอยู่แล้วหนูก็เลยบอก ก็เลยให้บาดเว้าแล้วก็ เฮาได้มาแล้วล่ะอ้ายดีกว่าเฮามาวางซื่อๆนะคะเพราะว่าจังได๋เราก็บ่มาพ้อเฮาอยู่แล้วนะคะ ก็เลยวางไว้นั้น แต่ก็เลย ทักแชทไปหาแกแล้วก็พูดทุกอย่างที่ควรพูดไปนะคะพี่น้อง แล้วก็ขอแกลาลงนะคะ เพราะว่า ถ้าเฮ็ดงานต่อหนูคือสิ ทำใจลำบากทุกคนมันอาจจะไม่เต็มที่เหมือนเดิมนะคะทุกอย่างที่ควรพูดไปนะคะพี่น้อง แล้วก็ขอแกลาลงนะคะ เพราะว่า ถ้าเฮ็ดงานต่อหนูคือสิ ทำใจลำบากทุกคนมันอาจจะไม่เต็มที่เหมือนเดิมนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ได้ลาลงที่เรียบร้อยแล้วหนูเอาไปให้เพิ่นแล้วบ่รู้ว่าเพิ่นจะรับหรือบ่รับ อันนี้หนูไม่รู้นะคะ แต่ว่า หนูไปด้วยความตั้งใจจริงๆนะคะไปนั่งถ่าเพิ่น เกือบ2 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนในนั้นก็เต็มที่แล้วล่ะที่จะเอิ้นเพิ่นให้แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องนะคะเข้าใจทุกคนว่าทุกคนพอเกิดเรื่องแล้วเพิ่นก็อาจจะบ่กล้าเข้าใกล้หนู นะคะ ก็ถือว่าไม่เป็นไรกับทุกคนแล้วก็เดินหน้าต่อ
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจั่งใด ก็ถือได้ว่าชัดเจนนะคะสำหรับทางด้านเบียร์วิภานันท์เพิ่นก็เว้าตั้งแต่แรกเลยล่ะนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะทางด้านเบียร์วิภานันท์เพิ่นก็บอกว่าทางด้านบอสโจเพิ่นได้มีการส่งคลิปเต้นนี่แหละค่ะพี่น้องคลิปเต้นของเบียร์วิภานันท์ส่งให้ แชทส่วนตัวนะคะส่งให้เบียร์วิภานันท์แต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยเหมือนจะถูกลบไปแล้วเบียร์วิภานันท์ก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าดูได้ นะคะบอสโจเพิ่นก็ส่งแต่คลิปไปแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มีการ เว้าหยังจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ส่งแต่คลิปไปทางนั้นเบียร์วิภานันท์เพิ่นก็คิดว่าน่าจะบ่มีหยังแล้วเพิ่นก็ไปซ้อมของเพิ่นต่อวันเถาะนะคะแล้ว สำหรับ บอสโจยมนินทร์อยู่บ่อยู่เพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหว เนาะพี่น้องเนาะออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องการเต้นนี่แหละค่ะพี่น้องว่า มันไม่เหมาะสมอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเบียร์วิภานันท์เพิ่นก็แบบก็คือเหมือนเพิ่นสิบ่ค่อย ได้เล่นเฟซประมาณนี้นะเหมือนเพิ่นยากกับการ นั่งฟัง สำหรับการโชว์จั่งซี้แหมนั่งฟังสำหรับการบีบงานอิหยังประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เข้าเบิ่งในเฟซแล้วบัดทีนี้อยู่ๆบอสโจก็ได้มีการบอกว่า อยากคุยนำประมาณนี้แหมค่ะพี่น้องอยากคุยนำ แล้วเบียร์วิภานันท์นะคะ เพิ่นเหมือนเพิ่นมีการออกมาเคลื่อนไหวอิหยังนี่ล่ะค่ะพี่น้องว่า อันกูก็บ่อยากเฮ็ดคือกันล่ะ อันนี้คือเบียร์วิภานันท์ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ ก็คือนี่เบียร์วิภานันท์เพิ่นบ่ได้รู้เรื่องที่บอสโจโพสต์เลยเด้อค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นมาโพสต์นี่ก็ย้อนสาเหตุว่ามีการแกล้งกันกับแดนเซอร์นะคะ มีการแกล้งกันกับแดนเซอร์ แล้วอยู่ๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ค่ะพี่น้อง บอสโจเพิ่นก็มองว่าเบียร์วิภานันท์โพสต์แบบนี้เป็นการเถียงหรือไม่เนาะพี่น้องเนาะ บอสโจก็เลยได้มีการสั่งพักงานวันเถาะ อย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายๆคนได้เบิ่งกัน ก็คือสิพากันเข้าใจดีอยู่ตั๋วเนาะพี่น้องเนาะ นะแอดมินก็มองว่าสำหรับเรื่องนี้ค่ะพี่น้อง สำหรับเรื่องนี้นะคะ กะเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ กะน่าเห็นใจนะคะ ต้องใช้คำว่าน่าเห็นใจในฝั่งของทางด้านเบียร์วิภานันท์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะเข้าใจผู้บริหารคือกันค่ะพี่น้อง เข้าใจในฝั่งของบอสโจ ยมนินทร์คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เชื่อว่าทุกคนเข้าใจทั้งสองฝ่ายนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเบียร์วิภานันท์เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ได้มีการเอากระเช้าพร้อมกับสิไปขอขมาบอสโจนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่เหมือนกับบอสโจไม่ลงมานะคะ เหมือนบอสโจไม่ลงมา พี่ๆหลายคนแม่บ้านที่อยู่แถวนั้นนี่เพิ่นก็พากันซอยเอิ้นบอสโจลงมา แต่บอสโจก็บ่ลงมาจั่งซี้แหม ทางนั้นเบียร์วิภานันท์ก็เลยบอกว่า เอาจั่งซี้ เฮาก็เว้าโลดนะคะ เชื่อว่ากล้องวงจรปิดนะคะ เพิ่นก็คือสิเบิ่งกล้องวงจรอยู่นั่นล่ะ กล้องวงจรก็ได้ยินเสียงเฮาอยู่นั่นล่ะ บอสโจ ทางด้านเบียร์วิภานันท์ก็ได้มีการเว้าขอขมา ขอโทษขออภัย แล้วก็ขอลาลงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่โดมนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็เบียร์วิภานันท์ก็บอกว่า ไม่รู้ว่าเพิ่นสิรับกระเช้าของหนูบ่ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเฮ็ดเต็มที่แล้ว แล้วก็สิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือนี่ล่ะ เริ่มต้นใหม่วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านเบียร์วิภานันท์เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ